เนี่ยผมเคยเล่าให้ฟังหลายทีแล้วว่าเราจะเล่นกันก็คือ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า แต่ถ้าพูดถึงว่า พระที่เป็นพระกริ่งของหลวงพ่อคูณเนี่ย ที่สำคัญเนี่ยนะครับ มีอยู่อย่างเดียวเลยที่เขาเล่นกันเกินราคาทอง คือพระหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านสร้างเยอะ เล่นหมด แต่ใหม่ๆสองตั้งแต่ตั้งแต่ปีสามกว่าพวกนี้เนี่ย จะเล่นส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ค่อยเล่นกันหรือเล่นก็คือเกณฑ์ราคาทองถ้าเป็นเนื้อเงินเนื้อทองแดงเนื้ออื่นก็ไม่ต้องคุย แต่มีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับที่เกินราคาทองไปเยอะ นะครับนั่นก็คือ พระกริ่งญาณวิทยาคมนะครับพระกริ่งญาณวิทยาคมนะครับปีสองห้าสามห้านะครับพระกริ่งญาณวิทยาคมปีสองห้าสามห้าเนี่ยนะครับ ตามประวัติเขาว่าเนื้อเงินเนี่ยสร้างหลักพัน เอ้ยเนื้อเงินเนี่ยไม่เกินพัน พูดง่ายๆคือเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับเนื้อเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าประมาณนั้น เนื้อนวะเนี่ยหลักพัน แต่ถ้าเป็นทองคำเนี่ย เท่าที่เขาเห็นกันก็คือร้อยกว่าองค์
ร้อยยี่สิบห้า
เออประมาณร้อยกว่าองค์นะครับร้อยกว่าองค์ซึ่งซึ่งก็อาจจะไม่มีองค์เพราะตอนนั้นเนี่ยทองคำผมจำได้ว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือสร้างตามจำนวนจองนะครับสร้างตามจำนวนจอง องค์ที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นองค์ที่หมายเลขห้าสิบเอ็ด นะครับหมายเลขห้าสิบเอ็ดจุด พิจารณานะครับทองคำเงินนวะโดยส่วนใหญ่แล้วจะต้องมีตอกจะต้องตอกโค้ดตัวณโนนนะทั้งหมด นะครับตรงนี้จุดตอกโค้ดตัวนะหมดสอง จะเป็นเลขจะมีการตอกเลขทั้งหมดนะครับในการตอกเลขทั้งหมดนะครับ กิ่งยานเนี่ยนะครับยังเป็นพระที่เขาเรียกว่า เราถ้าใครที่ สะสมหรือว่านิยมเนี่ยบางทีเรายังเช่าได้จากคนที่เขาจองมาจากวัดได้ ยังถือว่า ยังเขาเรียกว่า ยังหาได้จากคนที่เขาเช่าเก็บไว้จากวัดนะครับอย่างองค์นี้เนี่ยเจ้าของเก่าเขาก็ พูดง่ายๆก็คือเช่ามาจากวัดเลยนะครับ ตอนที่ออกจากวัดเนี่ย ผมจำได้ว่าองค์หนึ่งประมาณแสนหนึ่งหรือแสนกว่าบาทนะครับองค์หนึ่งแสนแสนหนึ่งแสนกว่าบาท แล้วตอนขึ้นไปแพงสุดเนี่ย ช่วงที่หลวงพ่อก่อนหลวงพ่อมรณะหรือหลังพ่อมรณะสักนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยบวกลบกันประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับ องค์หนึ่งเกือบสองล้าน กริ่งญาณวิทยาคมนะถือว่าเป็นเป็นพระกิ่งรุ่นใหม่ที่แพงที่สุดแล้วนะครับนะพระกิ่งรุ่นใหม่ที่แพงที่สุดในขบวนปีตั้งแต่ปีสามกว่าถึงปัจจุบันเนี่ยนะไม่มีอะไรแพงเกินไปกว่ากริ่งญาณวิทยาคมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกิ่งพวกนี้เนี่ยนะครับยังพอ ถ้าท่านรู้จักคนแล้วเขาบอกเขาได้มาจากวัดเนี่ยท่านเชื่อได้ นะครับเพราะว่ามันยังเป็นพระที่ประมาณสักยี่สิบกว่าปีสามสิบปียังเป็นไปได้ นะครับเช่นเราไปจองอายุห้าสิบตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เรายังทัน แต่ถ้าเป็นพวกกิ่งปู่ทิมเงี้ยหนึ่งกว่าเนี่ยเราอาจจะได้เราถ้าเขาบอกเขาจองมาจากวัดเนี่ยอาจจะเป็นรุ่นลูกละอาจจะไม่ใช่รุ่นรุ่นตัวเขา นะครับกิ่งยาวิทยาคมเนี่ยต่อให้หลวงพ่อคูณ จะอยู่ในกระแสหรือไม่อยู่ในกระแสก็ยังเป็นพระที่ได้รับความนิยมอยู่นะครับใครมีไว้ถือว่าเป็นวาสนานะครับองค์หนึ่งห้าแสนแปดแสน ล้านบวกลบขึ้นอยู่กับความสวยแล้วก็ขึ้นอยู่กับหมายเลขต่อนะครับส่วนปู่เพิ่มเนี่ยสมัยก่อนสวยๆสี่ห้าแสนเนี่ยไม่ไม่ไม่มีคนขายยิ่งจานสองตัวเงี้ยสมัยก่อนนะสี่สี่ห้าแสนเนี่ยมีคนแย่งกันซื้อนะครับแต่ปัจจุบันราคาก็ลงมานิดหน่อยนะครับตามสภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็ส่วนพระบูชาเนี่ยนะครับส่วนพระบูชาก็อย่างที่บอกก็คือมีจำนวนน้อย พระทั้งทั้งหมดเนี่ยนะครับ บางทีท่านอาจจะไม่ต้องรู้ว่าจุดตำหนิที่ชัดเจนมันอยู่ตรงไหน แต่สิ่งที่ท่านควรรู้ไว้ก็คือว่า พระเนี่ย หนึ่งมีราคาสองมันมีจังหวะขึ้นสามมีจังหวะลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านมีไว้ด้วยต้นทุนที่ไม่แพงท่านก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ขายแต่ถ้าท่าน เช่าไว้ ด้วยความเป็นราคาคำว่าเช่าไว้ด้วยความเป็นราคาคือท่านเช่าไว้ในลักษณะที่เรียกว่า ซื้อมาองค์หนึ่งออกจากวัดห้าหมื่นเช่ามาสามแสนอย่างเงี้ยเขาเรียกเป็นราคาแต่ถ้าเกิดท่านเช่าพระออกจากวัดห้าหมื่นท่านเช่าห้าหมื่นอย่างนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเราก็เหมือนการทำบุญไปเพราะฉะนั้นเนี่ย การเช่าหาในช่วงนี้พิจารณาให้ดีนะครับสภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ ไม่ ไม่ค่อยดีฝืดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พระก็ราคาลงมานิดหน่อยนะครับแต่ว่า เป็นโชคแล้วก็เป็นเป็นเป็นความเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ท่านจะได้เช่าพระในราคาที่ไม่แพงมาก นะครับและเมื่อสภาวะเศรษฐกิจดีเมื่อไหร่นะครับพระก็จะขึ้นไปตามสภาวะ ตาม